ที่นี่เป็นที่กินอาหารเช้านะครับผม ก่อนที่จะขึ้นไปรถไฟนะ เพราะว่าเราจะนั่งรถไฟไปประมาณหกชั่วโมง แล้วนั่นคือแท็กซี่ของเราคันสีขาว เขาพามาแวะซื้อของกิน โอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ รถไฟเลยแล้วกัน ถึงสถานีรถไฟแล้วครับตอนนี้ แต่ เรามาเร็วเกินนะเพราะว่า แต่ก็ไม่เร็วหรอก เพราะว่าตอนนี้ประเทศมาเลประมาณ หกโมงครึ่ง เราขึ้นรถไฟกันเจ็ดโมงนิดๆแต่ก็ยังไม่มีใครมา แล้วก็มีคนที่มารอมานอนรอที่สถานีรถไฟเลย อันนี้ไม่ได้เปิดทำการนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะขอตัวไปกินอะไรก่อน ที่เราไปซื้อข้าวเมื่อกี้ แล้วจะให้ดูข้างล่างที่เป็นสถานีจริงๆนะที่รถไฟมา แล้วจะถ่ายในรถไฟให้ดูด้วยครับผม ว้าว ไปเลยไปเลยไปเลย นี่แหละสถานีรถไฟมาเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นไปถ่ายให้ดูบนรถไฟแล้วกันนะครับ ว่ารถไฟมาเลยเป็นยังไง นู่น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  นี่ บรรยากาศเช้านี้ดีดีจะจอดกินข้าวก่อน โอเค มาแล้วมาแล้วนี่ ว้าว มาแล้ว โอ้ดูความที่แอร์เย็นนะกระจกเป็นไอ้น้ำเลย โอเคไปแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวพาดูข้างในแล้วกัน ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนรถไฟเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เป็นห้องน้ำ เออแป๊บนึงนะครับให้เขาเดินก่อน นี่เห็นไหมเป็นตู้เป็นตู้ แม่บอกว่านี่เป็นรถไฟธรรมดาสุดๆนะแต่ว่าขนาดธรรมดา ยังรู้สึกว่ามันสบายเลย เราจะนั่งไป เค แอล กันใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้า ลบลบลบ นี่ครับ นี่ ยังก็อยู่ในโรงหนังเลยนะครับผมทั้งความความเย็นของแอร์นะแล้วก็ กลิ่นเบาะเหมือนโรงหนังเลย นี่ นี่คือในรถไฟที่จะไป ครับ นี่ ก็ในสถานี อันนี้เรานั่งอยู่ในตู้ E นะ E แล้วก็ข้างหน้านู้น เออไม่รู้จะรีวิวอะไร <laughs> แต่ว่าก็พามาดูแบบนี้แล้วกัน เผื่อว่า ทุกคนอยากจะมามาเลกันอยากจะไปเที่ยวมาเลกัน ก็ลองดูคลิปผมได้ครับ นี่เป็นโต๊ะนะเก้าอี้ที่มีโต๊ะ ไม่รู้ว่ามันจัดสรรโหมดยังไง ที่อื่นเนี่ยเป็นเก้าอี้ธรรมดาหมดเลยตรงนี้อย่างเดียวที่มีโต๊ะ โอเค เดี๋ยวผมนั่งรถไฟก่อนดีกว่า เพราะว่า กลัวจะเมารถ เอ้ยไม่น่าจะเมา แต่มันหิวยังไงตอนนี้ยังไม่ได้กินเลย โอเคครับทุกคน บ๊ายบาย คนครับผมลืมให้ดูนี่นี่นี่ อ๋อ นี่นี่นี่เป็นโต๊ะของมันนะ นี่ อ่า ถึงว่าล่ะ อ๋อ โอเค perfect ขนาดนี้เขาว่าเป็นรถไฟธรรมดานะ ธรรมดาแบบสุดๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศระหว่างเดินทางไป KL ในวันแรกนะครับผม จะทำเป็น อี พี อี พี แยกแล้วกันนะครับ นี่ไป นี่ เก้าอี้แบบเอนได้
ขาเนี่ย
ฮะ
ขาก็ตั้งนั้นได้
โอเค ขาตั้งได้ เดี๋ยวเราให้ดู มีที่ตั้งขาด้วย ดูเห็นไหม
ไม่ไม่
นี่เห็นไหมนี่ เห็นไหม นี่อ่าเห็นไหมภาพเหยียบ สุดยอดเลย นี่ครับ
ได้ใช่
ไปแล้วครับทุกคน รถไฟเคลื่อนแล้วครับผม นี่ นี่ โอ้จะเห็นวิวไม่ได้ ไอ้น้ำ โอ้โห ไม่ออก นี่ที่บอก มีที่ตั้ง พับนะ แล้วก็ นี่
ถ่ายไหม
ที่พักขา เอ้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวนั่งรถก่อนดีกว่า เดี๋ยวมึน ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอน นั่งรถไฟนิดนึง ว่าวิว การนั่งกินอาหารบนรถไฟเนี่ย แล้วก็ ดูทิวทัศน์ของเขา นู่น เห็นไหม โคตรดีอ่ะ อืม ดูเลย โอเค กินข้าวก่อน แล้วปลายทางเจอกันครับทุกคน KL จุ๊บจุ๊บ <laughs> นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นมาจากสถานีแล้วนะครับ มันเป็นเหมือนรถไฟใต้ดินอ่ะ เห็นบันไดเลื่อนตรงนั้นไหม นั่นแหละ ผมขึ้นมาจากทางนั้นนะ ดูดิสถานีรถไฟเหมือนกับสนามบินเลย นี่ มีแทบทุกอย่างเหมือนห้างเลย แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นรถกัน และไม่รู้ว่าจะไปเดินในเมืองกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค กัวลาลัมเปอร์ นี่ครับในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไป ตอนที่ อาจจะเดินแบบไปเดินอะไรอย่างเงี้ยล่ะ เเพราะว่าไม่รู้จะให้ดูอะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องขึ้นรถก่อนเพราะตอนนี้มันยุ่งๆอยู่เหมือนกันโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตัดภาพก่อนนะครับ เป็นอะไรนะพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
แล้วพิพิธภัณฑ์อะไร
ของสมัยโบราณ
อ๋อของสมัยโบราณของมาเล
นั่น
Bangunan tinggi tu.
รู้แต่
นั่นตึกสูงระฟ้า
อ่า
Ya, yang nombor dua tinggi di dunia.
อืม
Asia.
สูงอันดับสองของโลกอะ
สูง เนี่ย
นะ เออ
นี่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 ไหม
เออเออ
อ๋อตึกที่สูงอันดับสองของโลก
กำเออ
กำลังสร้างแต่สร้างยังไม่เสร็จใช่ไหม
สร้างกำลังสร้าง
เออระดับเอเชียหรือว่าโลกไหม
Dunia ke bang? Kat Asia.
Eh, dunia. Nombor dua di dunia.
Dunia.
อ๋อ
Dunia โลก
Nombor satu kat Asia.
อ๋อสูงอันดับสองของโลก
Oh, dahsyat. seratus lapan belas, seratus lapan belas tingkat.
กี่ชั้นนะมี่ร้อยกว่าชั้นใช่ไหม
อ่าร้อยแปดสิบแปดชั้น ที่ว่าดานี่ดูในไอจี เนี่ยมันถ่ายแต่ว่ามันถ่ายกลางคืน
อ๋อ ที่เขามาถ่ายกันกลางคืนตรงเนี้ย
ไม่คือเขาถ่ายกลางวันแต่ว่าที่ดานี่ให้ไปดูรูปมันก็ถ่ายกลางคืน
แล้วนะข้างหน้าใช่ไหม อ๋อ
อ่า ตึก
แล้วแล้วมันเป็นอะไรไหมตึกนะ
ไม่ได้เนี่ยเอาก็จะไม่ถ่ายกลางวัน
อ๋อ
Kita kita kat gambar tak?
เอาจอดถ่าย
โอ้ดูดิทุกคนครับกัวลาลัมเปอร์มีแต่ของแบบอลังการทั้งนั้นเลย โอ้สวยงามมาก ยังก็อยู่เมืองนอก ก็มันเมืองนอกเลยนะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยว ถึงแล้วกัวลาลัมเปอร์ทุกคนดู เห็นตึกด้านหลังไหมครับ ดูเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเห็นด้านหลังไหมเห็นหรือเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม นู่นแล้วก็ตรงนี้จะเป็น สนามกว้าง แล้วก็ โดมที่เขามาถ่ายรูปกันนะทุกคนเห็นหรือเปล่านั่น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 แต่ว่าผมได้เก็บภาพแบบวิวแล้วนะได้เก็บภาพบรรยากาศแล้วว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค นี่ อลังการมากแล้วมันมีหลายอย่างอีกที่ผมจะพาไปดูนะครับถ้าถ้าได้มีโอกาสทำนะถ้าได้มีโอกาสทำคลิป แล้วก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปดูกันดีกว่าในแบบในบางช่วงผมอาจจะไม่ได้พูดเท่าไหร่นะเพราะว่า ไม่รู้ <laughs> อยู่ที่อารมณ์ผมด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมมีอารมณ์นำเสนอก็จะนำเสนอให้ดูนะครับทุกคน เอาละครับ ครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปขึ้นรถก่อนนะเพราะว่ากลางวันเนี่ยเราจะจอดที่นี่แบบนานๆไม่ได้เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วกันอาจจะใส่ภาพบรรยากาศที่ผมถ่ายขึ้นไปแล้วก็ ใส่เพลงเข้าไปน่าอาจจะเป็นประมาณนั้น แต่ว่าเราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ประมาณห้าวันไม่เป็นไรยังมีหลายที่ที่เราจะไปกัน นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูไปดูกันเรื่อยๆดีกว่าพูดเยอะก็เท่านั้นอ่ะนะโอเคไปครับ ทุกคนครับเห็นไหมครับผม เบื้องหลัง TikTok นะดู อันนี้ผมเก็บให้เป็นเล็กๆน้อยๆนะโอเคโอเคต้องไปแล้วต้องไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับผม